ที่แอบได้ยินว่าต้องการช่วงล่าง
ใช่ค่ะ
ใช่บริหาร
ที่มีอุปกรณ์มานำเสนอสำหรับช่วงล่างเป็นยาง
โอ้โห
เคยเล่นปะ มันซีดซีดซีดมากอะตอนเล่น
หนึ่งหายใจเข้าหายใจออกหมุนครับย่อตัวค้างไว้ โอเค
เออ ไม่ดังว่ะ โอ้โห นวดขาฉันสิ นวดขาฉันสิ นวดตรงนี้ด้วย แรงๆหน่อย
ใช้งานเยอะเหรอคะใช้งานเยอะเหรอคะ
ใช้งานบ่อย ใช้งานบ่อย ดีมาก อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยอ่ะ วันนี้เราต้องเตรียมความพร้อมนะ เพราะว่าเราจะเล่นเล่นเล่นขากัน
อ้าว เล่นขาเราเธอก็ต้องเล่นฉันต้องเล่นฉันต้องเล่นฉันแล้วปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้า ท่านผู้ชมมาแล้ว ไปสวัสดีท่านผู้ชมกันดีกว่า
ยังไม่ทันได้นวดยังไม่ทันได้นวดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พลอยค่ะ
มินค่ะ
พบกับพวกเราในรายการ
ฟิตค่ะ
ค่ะรายการที่จะพาทุกคนไปออกกำลังกายและทำกิจกรรมต่างๆ ที่สนุกสนานเฮฮาเหมือนเดิมค่ะ
เย่วันนี้เราก็อยู่ที่ยิมนะคะ
เมื่อกี้ให้มินนะ นวดไปเพราะว่าเราจะเตรียมช่วงล่างนะคะเพื่อจะออกกำลังกายส่วนล่าง
ใช่
lower ของเราให้แน่นๆแน่นๆอย่างนี้
อื มงั้นอย่ารอช้าค่ะ ไปเชิญพี่อาร์ตมาให้ความรู้กันเลยดีกว่าค่ะ เย้
สวัสดีครับ
ค่ะ
ที่แอบได้ยินว่าต้องการช่วงล่าง
ใช่ค่ะ
ใช่บริหารขาค่ะ
อ๋อ โอเค นี้พี่มีอุปกรณ์มานำเสนอสำหรับช่วงล่าง เป็นยาง
โอ้โห
เคยเล่นปะ มันซีดซีดซีดมากอะตอนเล่นอะ
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
โอเค
โอเค
จากเมื่อกี้นะครับที่ เราแนะนำยางกันมานะครับได้
เป็นที่คาดผมเหรอคะพี่อาร์ต
ไม่ใช่
สวยๆค่ะ
เอาเหรอ
ครับ
อ้าว ไม่ได้ไว้คาดผมเหรอ
จริงๆวันนี้มาเอาไว้ออกกำลังกายได้หลายๆส่วนเป็นยางที่ไปเพิ่มแรงต้าน ให้เราใช้แรงมากขึ้นในการออกกำลังกายวันนี้เราจะเอามาใช้ในส่วนล่างของร่างกายโดยที่เราจะให้ใส่เหนือหัวเข่า ท่าแรกนะครับที่พี่จะให้เล่นเป็นสควอต
ค่ะ
แล้วหมุนขาออกทีละข้าง
โอ
อ่าแต่ว่ายืนเปล่าๆมันอาจจะยากไปนิดนึงเดี๋ยวพี่จะ
้
ให้จับ มีที่จับตัวเป็น
โห
balance ตัวเองโอเคเชิญเลยครับ
ค่ะ ท่าแรกเริ่มยังไงดีคะพี่อาร์ต
ใครจะเป็นผู้เสียสละ เออใครเนาะ
คุยกับแม่ซื้อแล้ว
ไม่ใช่เลยโอเค
ให้พลอยก่อนแล้วกันเมื่อกี้หนูนวดให้พลอยไปแล้วไง
อ๋อเตรียมพร้อมด้วยการนวดมาแล้ว
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ
โอเค
เออได้ค่ะทำให้เด็กมัน
เชิญครับน้องพลอย
ประจำที่เลยค่ะ
ดู ทำให้เด็กมันดู
เดี๋ยวเริ่มต้นนะครับน้องพลอยเอามือ
ค่ะ
save แขนเข้าไปนิดนึงแขนจะงอนิดนึง
โอเคค่ะ
อ่าขอใกล้ไปถอยมาอีกหน่อยกางขากว้างระดับหัวไหล่ไปเท้าตรงส้นเท้าตรงกับปลายเท้านะครับย่อลงเยอะๆเป็น
ค่ะ
squat ค้างไว้ย่อลงไปตัวตั้งตรงขึ้นมา หน้ามองตรงหายใจเข้าปุ๊บหายใจออกตอนนี้ให้เริ่มขาซ้ายก่อนหมุนไป
โอ้โห
แล้วหมุนกลับมานะครับลองดูข้างละสิบสองครั้ง
ค่ะ เออ
หนึ่งสองสามไปหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกหมุนสองย่อตัวค้างไว้ โอเคสอง สามเท่าไหร่ละ
สี่ค่ะ ใช่ปะเนี่ย
เก่งท้องไว้ย่อลงย่อลง
ไม่ถูกนับใหม่จ้า
สิบสองแล้ว
จริงเหรอสิบสองเหรอ
โอ้ย ตึงก้นมาก
ไวมาก
โอเค
ไปจ้ะคุณเพื่อน
อ่าเชิญค่ะพร้อมนะครับย่อลงเหมือนสควอตปกติย่อลงตรงๆย่อมาอีกอีกนิดหนึ่งอ่ายกขึ้น
เป็นไง
แค่นั่งตรงอย่างนี้ก็เมื่อยแล้ว
อ่าให้ เกร็งลำตัวส่วนกลางไว้ด้วยนะครับ ทำไมขามันสไลด์มาเรื่อยๆอ่ะ
สอง สาม
<laughs> หนูก็ไม่รู้เหมือนมันลื่นอ่ะ
เก่งไว้เก่งไว้ อันนี้จะได้ส่วนไหนบ้างคะ
ตรงนี้จะเป็นต้นขา
ต้นขากับ
แล้วก็บริเวณสะโพกอยู่ที่เรียกก้น ก้นเป็นหลัก
อืม
อืม
ตึงมาก
ตรงที่เป็นต้น ครบยังครบยัง
ครบแล้วแหละ
ยัง
ได้เท่าไหร่
โอ้โห ได้ประมาณเจ็ดทีเอง
อ๋อแถมเพื่อนหน่อยเถอะ
โอเคอันนี้คือท่าแรก
ค่ะ แล้วท่าที่สองยังไงบ้างคะ
ท่าที่สองเหมือนกันให้จับเหมือนกันเพื่อทรงตัว
ค่ะ
ตอนนี้เราจะเน้นก้นไปที่อยู่ด้านบนส่วนบน
อืมได้ค่ะ
จับเหมือนเดิมตอนนี้พี่จะทำข้างซ้ายให้ดูนะตัวตรง ตอนนี้ขาขวาอยู่ด้านหน้าขาซ้ายไปเท้าต่อส้นเท้านะครับแล้วเตะเฉียงไป เท่าที่ได้ตัวไม่ตัวไม่โยกนะครับ เพราะว่าอันนี้ให้จับแล้ว หายใจเข้า หายใจออก แล้วก็เกร็งลำตัวไว้นะครับ ลองดู สิบสอง ครั้ง
มีนก่อนเลยค่ะ
โอ้โหยังไม่ต้องถามเลย เมื่อกี้ไม่ได้พักด้วย
โยนให้เพื่อนเลยครับ
แค้นส่วนตัวเลย
ปลายเท้าซ้ายต่อต้นเท้าขวา
อ๋อต่อ
ลงมาอีก
ปลายเท้าอยู่ หนึ่งสองสามหายใจเข้าหายใจออกแต่เฉียงออกไปนิดนึง
หนึ่ง สอง
นิดนึงครับ
ต้านไว้ สาม
อ๋อ
อ่าโต้ อ่า
สี่
ใช่
ห้า
บริเวณที่รู้สึกจะเป็นช่วงก้น ครับที่เตะไป
อืม ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็จะทำให้ก้นกลม
ใช่
เหมือนลูกพีช เป็นไง อ่ะอย่าอย่าขี้โกง
สองมากเลย
อย่าขี้โกง
เฮ้ยยังไม่ครบ
ครบแล้ว
ยังไม่ครบ
ครบแล้วสิฉันนับในใจ
โอ้โห ใช่เหรอคะพี่อาร์ต อะไรวะ
เนี่ยฉันจะนับให้เธอเอง
ประมาณนี้นะคะ
อ่าใช่ใช่ได้เลย
โอเคหนึ่ง
ปลายเท้าไม่บิด
สอง
ครับเฉียง
สาม สี่ ห้า หก
อุ้ยกระดูกดังกรอบ
ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลั่นทุก อี พี ค่ะ เป็นการบริหารอะไรข้างใน
โอเค อันนี้คือไม่ใช้ยางก็ได้แต่โฟกัสให้ถูกแต่ว่า
อ๋อ
วันนี้ที่เราใช้ยางเพราะว่าเราต้องการเพิ่มแรงต้าน ให้มันเหนื่อยมากขึ้นให้มันหนักมากขึ้น
ให้มันเหนื่อยแล้วก็โดนมากขึ้น
ดีงามมากค่ะ
ใช่
รู้สึกก้นกลมก้นกลมก้นกลมขึ้นมาเลยอะ
<laughs> เทคนิคที่สำคัญคือไม่ต้องรีบทำท่าให้สวย
ค่ะ
หายใจให้ถูกนะครับ
แล้วก็เซตหนึ่งก็สิบสองถึง
สิบห้าครั้งเหมือนที่เคยอธิบายไปนะครับ
สิบสองถึงสิบห้าค่ะ โอเคค่ะ
อันนี้
เราก็ต้องไปเริ่มกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช
พี่อาร์ตดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงพวกหนูด้วยนะ
่ เดี๋ยวพี่จะคอยดูอยู่ห่างๆแน่นอน
นั่นไง
โอเค
โอ้ย อันนี้คือมาช่วยหรือมาทำอะไรเนี่ย
แน่นๆมาให้กำลังใจเพื่อนไง เพื่อนก้นกลมแล้วอ่ะ
อืม กลมแล้วใช่ไหม
กลมแล้ว
ขายของได้แล้ว
เอ้ย สุดยอดไปเลย ไปค่ะ สู้ๆ เออไม่ดังว่ะ โอ้โห ได้ไหมคะ สุดยอดไปเลยเพื่อน
ตบไปก็คือหายไปแล้วความกลม เตรียมยาดมยาหม่อง
มันน่าตีมากเลยรู้ป่ะตอนเนี้ย
มันจำเป็นต้องตีป่ะ
เที่ยวอ่ะ
โอ๊ย
เป็นไง
เมื่อยเมื่อยมาก
เป็นไง
ซีดมากเดี๋ยวตาโตเธอจะรู้
เหงื่อท่วมเลยจ้าแม่จ๋าพร้อมมากบอกเลย
เตรียมท่าค่ะท่าเตรียมค่ะ
อุ๊ยอะไรขนาดนั้นน่ะ
ลองลองดูก่อนความฟิตของตูด
ได้ไหม
อ่าท่าถูกใช่ไหม
ถูกค่ะ
โอเค
เริ่ม
กระชับไหมคะ
รู้สึกก้นกลมขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้ซาร่า
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ ขอลองเทสหน่อยนะ
มันดีมาก เอ้ย เอ้ย เสียว อุ้ย
<laughs>
มีน โอ
เป็น้ไง
ใจเต้นตึกตักเลยครับ
ความเด้งดึง สุดยอดปะ
เอ้ย สู้มือปะเอ้ย สุดปัง เป็นไง
อันนี้ไปอาบน้ำมาตอนไหนเนี่ย
โอ้ย เหงื่อไง ฉันออกกำลังกายมันก็ต้องมีเหงื่อที่แบบ
โอ้โห
เซ็กซี่
จ้า แม่สาวผู้เร่าร้อน
จ้าแม่ ไม่ท่าต่อไปแล้วค่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันครบแล้วไงเมื่อกี้
อ๋อโอเค ไปท่าต่อไป เข้าไปอีก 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 เออ เหมือน squat อะ squat ยกตัวขึ้นกดกดลง
เออ
ต่ำกว่านี้อีกนิดนึง โอเค นี่เล่นเมื่อกี้นี่คือใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ วันนี้ตึงเปียมากๆเลยค่ะพี่อาร์ต
ตรงไหนตึงเป็นพิเศษครับวันนี้
ก็จะมีตรงด้านนี้
อ่าช่วง
ตรง
ค่ะตรง
สะโพก
นี้
ก้น
เนาะแล้วก็ต้นขาด้านหน้า
สะโพกแล้วก็ ขาใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ตึงมากแล้วก็เมื่อยหน้าด้วยค่ะ เกร็งหน้าไว้จัด
ทำไมไม่หน้าครับเอาออกช่วงล่าง
เก่งทั้งขาทั้งหน้าเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะคะ
ครับ
มาค่ะ
ที่ให้ความรู้พวกเราค่ะ
วันนี้นะคะก็สนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะพากันไปฟิตหรือว่าไปออกกำลังกายกันที่ไหนนะคะติดตามพวกเราในรายการฟิตค่ะ ทางช่อง RUSH Story
ผ่านกล่อง ที บี บี กิกะทีวี
ที่นี่ที่เดียวค่ะ บ๊ายบาย